ทุกคนเห็นนี่ไหมฮะ นี่คือสปริงเกอร์มาใหม่เว้ยคน ซึ่งวิธีการทำหรือวิธี การ craft ของมันเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยยากแต่ทุกคนแต่ความสามารถของมันเนี่ย อันนี้คือสำคัญเลยฮะ ความสามารถของสปริงเกอร์ต้นมะพร้าวนั่นก็คือเพิ่มความเร็วในการเติบโตแล้วก็เพิ่มโบนัสเนี่ยขนาดสำหรับผลไม้พวกแบบมะพร้าวแก้วมังกรมะม่วงโกโก้ แตงโมเนี่ยมีผลเฮ้ยไม่ใช่มีผลมีระยะเวลาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4นาทีนั่นเองทุกคน ต่อมาทุกคนในส่วนของสปริงเกอร์บลูเบอร์รี่นะก็คือเพิ่มโบนัสขนาดให้กับองุ่นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่แล้วก็เซเลสติเบอร์รี่แล้วก็มีผลเนี่ยทุกคนอยู่ที่ 1.5 นาทีนั่นเองโอเคป่ะทุกคนสำหรับอันนี้นะเป็นแบบสปริงเกอร์สำหรับพวกผลไม้แบบของเริ่มต้นอ่ะนะทุกคน ต่อมาทุกคนสปริงเกอร์พริกของเราเนี่ยก็คือเพิ่มโอกาสในการกลายพันธุ์เนี่ยของพริกโกโก้แล้วก็ต้นมะละกอเป็นอย่างมาก ซึ่งกลายพันธุ์อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นกลายพันธุ์อะไรนะน่าจะสุ่มหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์แต่ก็ในหลายคนผลของสปริงเกอร์นี้เนี่ยมีระยะเวลาอยู่ที่ 2.5 นาทีนั่นเองก็คือ 2 นาทีกว่าๆโอเคไหมทุกคนต่อมาทุกคนก็คือสปริงเกอร์ในส่วนของแตงโมของเราเนี่ยก็คือเพิ่มขนาดให้พวกแบบว่าแตงโม ฟักทองแล้วก็มูนเมลอนของเราเนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเวลาเนี่ย5นาทีนั่นเองโอเคไหมทุกคนแล้วก็ต่อมาทุกคนสปริงเกอร์ในส่วนของดอกไม้สปริงเกอร์ดอกไม้เนี่ยก็คือแช่แข็งพืชประเภทดอกไม้เนี่ยนานอยู่ที่ 2.5 นาทีโอเคไหมทุกคนก็คือพวกดอกไม้ทั้งหมดเลยโอเคไหมทุกคนเพียงแค่ระยะเวลาของมันเนี่ยอยู่ที่ 2.5 นาทีของสปริง